สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ พบกับช่องสาวบ้านฮี channel นะพี่น้อง บรรยากาศวันนี้ครึ้มอีกแล้วค่ะ ฝนจะมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พี่น้อง สาวบ้านฮีกะมาคอกควายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฝนก็กำลังจะมาอีกรอบค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะ ฟ้าฝนเนาะพี่น้องค่ะ ส่วนทางพี้กะขี้ฟ้าต่ำๆ หย่อนๆ เนาะพี่น้องค่ะ ฝนก็จะมาอีกคือกัน ฝ่ายทางใต้ค่ะ ฝนนี่ตกเป็นบางหม่องเลยค่ะ ตกเป็นบางที่ค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนค่ะ ฝนก็จะตกบ่อยนะคะนะ ช่วงนี้ อากาศดีมากค่ะ วันนี้ไม่ร้อนอบอ้าว สาวบ้านฮีก็มักมักเลยพี่น้อง อากาศแนวนี้ค่ะ อากาศครึ้มๆ ฟ้าฝนนะพี่น้อง ครึ้มดีค่ะ คาดว่าจะตกกลางเว็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้ค่ะ สาวบ้านฮีก็มาทำหน้าที่เอาหญ้าให้ควายกิน แล้วก็เอาน้ำให้ควายเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อากาศก็ครึ้มเข้าครึ้มเข้าแล้วพี่น้องเอ้ยค่ะ ขี้ฟ้ากำลังไหลมาค่ะ ก้อนนี้คาดว่าจะตก พี่น้อง ขี้ตะเว็น เมื่อวานก็ตกช่วงนี้แหละค่ะ ช่วง 5 โมงเช้านี่พี่น้อง ฝนค่ะ สาวบ้านฮีก็ได้มาทำหน้าที่เอาน้ำให้ควายกินค่ะ หญ้าให้ควายกินนำเด้อพี่น้องค่ะ เปิดใส่กระซ้ำไว้เนาะพี่น้อง ไว้เพิ่นกินค่ะ ครึ้มมาอีกแล้วฝนค่ะ เป็นตาตกแฮงค่ะฝนมื้อนี้ค่ะ โงนนี่แฮงคักพี่น้อง ภาระหน้าที่วันนี้ค่ะ มีแต่ตัวจ้ำม่ำเลยพี่น้อง มีแต่ตัวจ้ำม่ำจ้ำม่ำเนาะพี่น้องค่ะ มาทำหน้าที่คือเก่าค่ะ มาเอาหญ้าให้เพิ่นกินนะคะ ช่วงนี้ก็หญ้าบ่อึดนำเด้อพี่น้อง หญ้าปลูกแหน่ หญ้ากะนำกันไถไฮ่ไถนาเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นก็กินไปแซ่บๆ นะ นี่ค่ะ กินจนอิ่มอ่างปังเลยพี่น้อง ตอนนี้เป็นควายแม่ม่านค่ะ แม่สาวลูกแรกนำเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นก็กินไปแซ่บๆ แซ่บค่ะ หญ้าช่วงนี้ก็งามนำค่ะ มีแต่ตัวพี่ๆ จ้ำม่ำจ้ำม่ำ เป็นตาฮักตาฮักค่ะ สามีก็ไปตัดหญ้ามาเนาะค่ะเนาะ สาวบ้านฮีก็เป็นคนมาดูแลจกให้กินพี่น้องเอ้ยค่ะ แล้วก็มาเปิดน้ำไว้ให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ หญ้านี่บ่ได้ขาดเด้อพี่น้อง ให้กินสามเวลาค่ะ เช้า เที่ยง แล้วก็เย็นค่ะ นั่นคือหน้าที่แต่ละวันค่ะ ถ้าบ่ได้ออกขายของนะคะ สาวบ้านฮีก็สิมาทำหน้าที่ บ่ได้เมือนาสามข้าวหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย คิดฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาคัก มื้ออื่นว่าสิเมืออยู่พี่น้อง สาวบ้านฮีก็ได้ค่ะ ค่ะ น้ำใกล้จะเต็มแล้วค่ะ แดดออกแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้แจ้งจ่างป่างแล้วค่ะ นี่เป็นที่เก็บรถไถค่ะ รถไถนาเนาะพี่น้องค่ะ ตอนนั้นก็สิเป็นบ้านค่ะ แล้วก็หม่องร้านค้านะคะนะ เก็บรถไถนาจ้ะ ไก่กัดสนั่นพี่น้องนะคะ ชีวิตบ้านๆ เนาะพี่น้อง แต่ละวันค่ะ ภาระหน้าที่ของเราแต่ละคนต่างกันนะพี่น้องค่ะ สาวบ้านฮีกะ สุดท้ายนี้กะสิขอกราบสวัสดีพี่ๆ น้องๆ เด้อค่ะเด้อ จั่งพบพ้อกันในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับมื้อนี้สาวบ้านฮีก็ขอให้พี่ให้น้องอย่าลืมกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจติดตามให้ช่องสาวบ้านฮีนำแหน่เด้อค่ะ สุดท้ายนี้สาวบ้านฮีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ